ทริปนี้เขานัดกับทีมงาน ว่าจะออกไปอ่างน้ำมั่ง อยู่ที่ภูเขากล้วยสิออกไปตามหาวิวงามๆสิเป็นยังไงไปติดตามเบิ่งน้ำกัน
สำหรับการเดินทางไปในครั้งนี้แม่นเราไปทั้งหมด หก คน การออกทริปแต่ละเทื่อเราต้องเตรียมพร้อมทั้งหมวกกันน็อกและก็ถุงมือ ไปเก็บตัวออกเดินทางบัดนี้ฮอดเวลาแล้วสำหรับ สี่ คนทีมงานเราเพิ่นได้ออกไปก่อนเนาะเพิ่นก็ได้บอกเพิ่นว่าออกไปก่อนเด้อเป้าหมายเดียวกันข่อยขี่สวีทกับเมียข่อยเส้นทางในทริปนี้แม่นเราออกมาทางทางงอนเป้าหมายของเราแม่นห่างจากตัวเมืองประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตรซึ่งใช้เวลาในการขี่รถประมาณชั่วโมงกว่าๆเส้นทางในการมาก็บ่ยากหลายเนาะส่วนหลายจะเป็นทางยางและวิวในการมาก็จะสังเกตเห็นทุ่งนาและก็ภูเขา และตอนนี้เราก็ขี่ได้มาฮอดทางเขาจากทางใหญ่ขี่เข้ามาจะเป็นทางดินแดงทั้งหมดพอดีว่ารุ่นอ้ายในกลุ่มเพิ่นก็ชวนว่ามาแวะสวนอ้ายก่อนอ้ายมาลักซื้อดินไว้สามสิบห้าเฮกตาร์เพิ่นว่าโอ้ยถ้าสิปานนั้นบ่แม่นลักซื้อแล้วอ้ายเอ้ยแล้วเฮาก็ได้หอบเสบียงอาหารที่เฮากะเกียมไว้ลงมาติบัดนี้โอ้ยสิฮอดอ่างน้ำอยู่เด้เป้าหมายตอนที่แรกแม่นเฮาสิมาอ่างน้ำมั่งแต่ว่าเส้นทางบ่อำนวยความสะดวกพวกเฮาก็เลยเปลี่ยนแผนมาอ่างน้ำปอดแต่ว่าก็วิวดีบรรยากาศดีคือกัน
ตั้งแคมป์ บอลกินเหล้า ตอนนี้ก็ได้มาหอดอ่างน้ำปอดแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เขาได้ ไปแวะสวนหลุดอ้ายหน่อยหนึงก็เลย เออตาลอยเลยกินบนไว้สองสามปองซื้อเดี๋ยว เขาสิไปนั่งอยู่แคมป์ตูบนั่นเบิ่งบรรยากาศคือสิฝนตกนี่แน่แหละ
ก็เลยย่างเข้าไปถามผู้อาวุโสในกลุ่มว่านั่งนี่หรือฮ้านอ้ายอ้ายคิดว่าไปนั่งอยู่ฮ้านดีกว่าเพิ่นว่าซั่นจากนั้นก็ได้เก็บกำหุบงามๆวิวงามมาอีกคู่หนึงเพิ่นก็ว่าถ่ายให้อ้ายเด้โอ้ยหาแนวยากข่อยแท้สำหรับอ่างน้ำปอดนี่ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ข่อยหลงมักและมีวิวที่สวยงามมีอากาศที่ร่มรื่นถ้ามีโอกาสแล้วก็จะหาเวลามาอีกให้ได้เออคำว่าสองแก้วเลยกลับ <laughs> ไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป